สวัสดีครับ ผมเฮียตี๋จัดให้นะฮะจากร้าน TS Big Bike นะครับ วันนี้ขออนุญาตนำเสนอรถเข้าใหม่1คันนะฮะ มาดูกันนะครับ คันนี้จะเป็นเจ้า Honda นะฮะ CB650F นะครับปี 2015 สีดำ นะแต่ว่า ตัวนี้พิเศษนิดนึงด้วยลายตัดสีม่วงนะฮะเป็นลายแบมโบนะครับ ตัวรถสภาพโดยรวมถือว่าสมบูรณ์นะฮะพร้อมใช้งานสีสวยนะฮะ เครื่องเนียนนะครับ โช้คหลังแต่งนะฮะ โอลิงนะครับแต่ว่าของเทียมนะฮะ Slip on นะครับ ตัดปลายท่อมานะฮะจากเรียววินนะครับเสียงแน่นๆเล้าๆเลยนะฮะ ครอบถังเพียวคาร์บอนนะครับ ไฟท้ายแต่งนะครับไฟเลี้ยวในตัว แฮนด์จับโช้ค นะคู่หน้านะครับ คันนี้ไมล์ 23,000 โล สภาพถือว่าแทบไม่มีที่ตินะฮะ เราฟังเสียงเครื่องยนต์ครับ น็อตเครื่องนะฮะไล่น็อตไทเทนะครับ ตัวต่อสายคันเร่งนะฮะ ไทเทนะฮะ รอบจัดนะฮะ โอเคนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะฮะติดต่อทักแชทหรือ Facebook เฮียตี๋จัดให้ได้เลยนะครับทางร้านเรามีช่อง YouTube Channel ใหม่นะครับช่องเฮียตี๋จัดให้ยังไงก็ฝากติดตามกด Subscribe ให้ด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ